สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมโซดอนหันนี่เก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้เราจะพามาตกปลาพี่น้องกล้ากับเสียนาย กลางทุ่งนาครับผมไปครับผมไปเบิ่งนำกัน นี่พี่น้อง เป็นคลองซื่อครับผม เป็นคลองกลางไร่นา เกาหลีเขียวอมลืมเลยพี่น้อง คุณเสียนาย นี่พี่น้องนี่มันเป็นคลองไปทางนี้ ไปครับผมไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ว่ามันจะเป็นจั่งใด สิหมานบ่มื้อนี้ไปพี่น้อง เบิ่งนำกันครับผม เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้ว ปลาอะไรไม่รู้ เหี้ย นับแต้มหนึ่งครับผม หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มพี่น้องหนึ่งแต้ม เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับผม เฮ้ยแมวน้ำแมวน้ำ พี่น้อง หนึ่งแต้มมันหมานพี่น้องมันหมานมันหมาน แต่ตัวน้อยครับเดี๋ยวใส่ถุงไว้กัน นี่ครับผม แมวน้ำแมวน้ำ ไป ไอพี่น้องเมื่อหันเอาลูกปลาลูกคอกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวหาแมวมันกันพี่น้องหาแมวมันกัน ท่านเอามันลงน้ำดอก ให้มัน อยู่ในถุงกันท่านได้ปล่อย เดี๋ยวสิไปบอกหมู่มัน หนึ่งแต้มผ่านไปครับผม กดติดตามกดไลค์เด้อพี่น้องหากินในเกาหลีครับผม ตรงนี้สวยงามพี่น้องสวยงาม ไปครับผม จากงาน โอ้โห พี่น้องเอาไหมเอาไหมพี่น้องสองเที่ยแล้ว โอ้ยมันก็คืนเลยนะ เดี๋ยวผมจะใหญ่ ให้สายมันไหมพี่น้องให้สายไหมให้สายไหม เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวมันต้องเจอเข้าจากดอกแล้วพี่น้อง ผมก็ย้อนให้มันเลยนะ เอาไหมพี่น้อง มันคือบ่คาบปลามันสุยฟิตสุยแฟดอยู่นี่ไหม มันสุยมันสุย มันคาบบ่ถืกพี่น้อง มันหัดไหมหัดไหม <laughs> ปลาลูกคอกปลาลูกคอก ท่านได้เก่งพี่น้องท่านได้เก่ง รอมันกัน โอ้โหโอ้โห โอ้โห จั่งไหน มึงอย่าห้าวมึงอย่าห้าวไอ้หนู ปลาลูกคอก โอ้ยหลุดซ้ำพี่น้อง <laughs> หลุดแล้วพี่น้องหลุดแล้ว เอาไหมเอาไหม ห้าวมันห้าว พี่น้อง ขาดโอ้พี่น้อง เงี้ยขาดไปเลย มันขาดไปเลยไหมพี่น้อง กัดขาดเลยไหม เดี๋ยวเอาไหมพี่น้องเอาไหม ให้พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเอาเงี้ยขึ้น จะได้ขึ้นมัน ข้าปากกันเลยนะ ผมทบ ไปเลยไหม ตัวที่สองไปอีกแล้วไปสองตัวเหรอ นี่ยังวะ มันคือที่โหดโพด สองตัวเลยพี่น้องมันเอาไปกิน มันบ่เต็มปากมันหรอบ่ อุ้ย เดี๋ยวมาแล้วพี่น้องจานทักทายเลยนี่
สวัสดีครับผม
เห็นไหม
บ่ได้มื้อนี้สิพายามตู้
โดดเลย จานเสียเอาเสบียงมาส่งพี่น้อง เสบียงมาส่ง พากันมาแต่เช้าไม่มีอะไรกิน จานเสียเลยซื้อแนวมาสู่กินพี่น้อง มากินนำกันครับผม มาพี่น้องจานเสีย
กบกินหนู
กบกินหนูครับผม
โอ้แม่บักใหญ่เลย
<laughs> จานเสียได้กบพี่น้อง
ครับ มีเก็บศอกหนึ่งมาจานเจ้าเบิ่งพูดน่ะ
มารุ่นหมู่
เห็นบ่
<laughs>
ไม
ใหญ่คัก่
ศอกหนึ่งพูดน่ะ
ใหญ่คักใหญ่คัก ไปพี่น้องเราสินำเอาอันนี้เราให้ได้ขึ้นกันครับผม โอ้ยไป พูด ใส่หินเข้าไป <laughs> ปลายังไปย่านเงี้ยเว้ย ของข้างในก็หลุดอยู่ หมอนี่มันหมานแต่กบอีหลีพี่น้อง
สุดยอดเนาะครับศอกกลัวครับพี่น้อง
ข้างเลี้ยงเลยเนาะพูดแหละ
โหดหลายท่ารุ่นนี่วะ
<laughs> มันแต่กบพี่น้องไปพี่น้อง ปลาหลายครับพี่น้อง ใครอยากมาบอกเด้อผู้ใดว่าฝีมือนี่ หลายคักแต่มีแต่ปลาค่อน้อย แต่ว่าถ้าเห็นแม่มันมีลูกก็ต้องมีแม่พี่น้อง
กบกินหนูเนาะอาจารย์
พี่น้องจานเสียได้แล้วจานเสียได้แล้ว เอาคืนน้ำเลยเอาคืนน้ำนะ
เอาขึ้นน้ำก่อนยังค่อยว่าได้
เออคันนี้เรียกว่าได้นี่ ปลาค่อน้อยพี่น้องปลาค่อน้อย
ถ่ายรูปดู
<coughs>
โอ้ยเม็ดมันทำวะ
สุดยอดเลย
มาผู้เดียวได้ทั้งกบได้ทั้งปลา
เออ
มาสองคนแต่มื้อเช้าบ่ทันได้หยังติ
หมอนี่มันเว้ย
บัวเหลียว
เต็มปากอาจารย์เดี๋ยวตีปากเพิ่น โฆษณากบยี่ห้อหยังก่อนอาจารย์
หนูดีหนูดี
บ่ได้เอาหมู่มาหมู่นอนอยู่บ้านเพิ่นขี่เข็นเฮียนเลยบ่
หนูดีวะ มีครีมวะครีม
บ่ถือครับบ่ถือครับบ่ถือ เอ้ยมันวนเอาจนได้พี่น้อง
ปะ
พูดนะ
ฮอนแดด ไม่
บ่ฮัก
ปีนไร่ไหมเนี่ย
บ่หักดอก
บ่ปีน ไร่ไหมเนี่ย
เห็นไหมอาจารย์เห็นบ่ เห็นบ่
<laughs>
ฮะ จะว่าเวทหักบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เพราะว่าเวทหักได้นี่
บ่ฮักบ่ฮัก
มาเบ็ดนี่คือหักเลย
บ่ฮัก
พ่อบอกว่าอยู่เทิงรถ
อู้ แห้งค่ะ
เบ็ดบ่ฮักแต่แนวคีบนะแฟนพี่ฮัก
มันอุ้ย <laughs>
<laughs> แล้วงัดไหนงัดเห็นแนวคีบหัก
บ่หา เรียบร้อยครับผม หนึ่งลายหนึ่งลาย สองแต้มสี่แต้มแล้ว กบกันนับกบกันนับคือเก่าเด้อหมาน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  ไปพี่น้อง โอ้ครึ่งคือเนาะ โอ้ตัวใหญ่พี่น้องคนนี้ตัวใหญ่ เบเก เซเก
세개.
ตัวที่สามคนแล้วพี่น้อง เซมารีว้าว ค่าขนาด
มันเป็นงูเหลือม
เพิ่นเดี๋ยวพี่น้องพามา ห้องนี้ห้องนี้ ไล่ป่านงูดิพี่น้อง
부러졌어.
เออลายคือจังงูเหลือมนี่
이게 이거야.
อิสุ ไดสุ
어
โอ้
이거 있어.
아.
ได้สองตัว
นี่หมดไงเลยวะ
เพิ่นได้ตัวใหญ่ไหม
เล่น3 โลมันกี่จาน
2 โลได้อยู่ดอกของเพิ่น โอ้ที่นี่ก็ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะ ตัวใหญ่อยู่น่ะ
ตัวนี้3 โลนั่น2 โลโลกว่า
เฮาแพ้เพิ่นเด้นี่เฮามาสามคน แต่เฮาได้สองตัวนึง
2 ตัวเนาะธรรมดา
ตัวโลกว่า
เป็นมืออาชีพเนาะ
นี่พี่น้องผลงานเฮาครับผม ปลาค่อสองตัวพี่น้อง กับกบสองตัว ไปมืดมือพี่น้อง ไปพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยพี่น้องเอ้ยน้าไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ไปแล้วครับผม